นี่สวัสดีนะคะ อันนี้ ใครสงสัยว่างว่ารถอันนี้มาทำอะไร มาขนข้าวหรือมาขโมยข้าว เราต้องไปดูกัน ใครมาทำอะไรกันเนี่ย อ้าว คนใส่เสื้อทหารมันขึ้นเล้าด้วย มันขโมยข้าวหรือไม่ <laughs> มันขโมยข้าวหรือมันมาเอาข้าวขึ้นเนาะ เราต้องตามดู ติดตามชีวิตเขา โอ้ยแดดส่องหน้า แดดส่องหน้าตัวเอง นี่ก็ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวข้าว เอาข้าวขึ้นยุ้งขึ้นฉาง ก็จะมีน้องน้องชายที่ทำ ตัวแม่แดงเองไม่มีปัญญาหรอก ขนาดยกข้าวไปสีเองยังไม่มี
เขาแมว
ดูท่าทางยกหนักมาก ดูท่าทางก่อนไม่ต้องถามว่าน้ำหนักเยอะหรือน้อย ขนาดผู้ชายกำยำเขายัง โอ้โห สุดยอดเลย อืมหมาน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 ปีนี้หมาน หมานทุกปี เนาะหายใจอย่าแรง หายใจอย่าแรง
ตอนยกขึ้นรถเบา ตอนนี้หนัก
<laughs> มันเริ่มอ่อนล้าไง
มันหลาย
<laughs> มันหลายรอบแล้ว เออ หายใจทั้งปากแล้วนะครับ ตอนนี้ ติดตามดูต่อไป โอ้อ้าว เอาเข้าไป ยกเข้าไป รอยยิ้มของชาวนาก็ตอนนี้แหละได้เมล็ดข้าวนี่แหละ โอ้ย ทำไมมันเหลื่อมตาแท้เนี่ย ภาพอาจจะสั่นนิดหน่อยนะคะ ก็จะอาจอาจจะเป็นคลิปสั้นๆ สำหรับช่องวังคำ ชาแนลนะ ก็ถ้านั่นก็กดเข้าติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย ในการดำเนินชีวิตของวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาคนชาวบ้านพื้นเพชาวบ้านธรรมดา
สูบนี่แรกเทเครื่องไม่ได้
ปึ๊บ
เปิดทางเลย
นี่คนเสื้อสีชมพูนี้ จากอยุธยาใช่ไหม
อยุธยาครับ
อยุธยา <laughs> ชาวนาเต็มร้อย โอ้ย ป้าไม่มีปัญญาหรอก ขนาดเขาสีเป็นเม็ดให้ยังยกไม่ได้เลยเดินอยู่ก็ยังล้มอยู่ ไม่แรงก็ทำไป อืมมีแต่คนขี้โรคนะเนี่ย
เห็นไหม
ไอ้คนที่ยืนนี่ก็ความดันเบาหวานเต็มเพียบ
เออโอ้ยคือแม่ไปโกนโหยล่ะ
อืม
เลิกได้
ช่วยช่วยกัน
โกนหัวก็อีก
ฮะ เพื่อโกนหู
แม่หัวมันตัดผม
มันจะไปโรงเรียนเด้บ้านข้างๆนี่
โอ้
แม้มันได้เทหูเขาจะเผือ อ้าว เราแอบส่องดูแล้ว รถสีขาวคันนี้ เขาก็มาขนข้าวขึ้น ยุ้งฉางนะ ก็มีแรงงานน้องๆ ทุกคนที่เขาทำนา ฤดูเก็บเกี่ยว เขาก็ เอาข้าวขึ้น ให้เรียบร้อยแล้ว ก็ คลิปนี้อาจจะสั้นๆ ก็ ขออนุญาตลงไลฟ์ ลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อ่า สวัสดี นะคะ